นู่น แต่ถ้าไม่หักออมสินนั้นได้เยอะอยู่23,000อ่ะ
พี่ไม่ได้หักแล้ว
หัก
หักแล้วเหรอ
ไม่ถ้าหักเหลือ ก็หักออมสินหักอะไรไม่รู้หัก6,000กว่า เหลือ16,000 17,000บ้าคนสวย ขอใจให้แน่
เหลืออีกกี่ปีหมด
เหลืออีกสอง
เหลือ2 ปี
ใกล้แล้ว
เดียว
ใกล้แล้ว ใกล้ตายแล้วหนู น่ารักทุกวันเลยขอบคุณนะคะมาขอจอให้นะคะ คืออกหัก สวัสดีคนดูค่ะโอ้คนเบิ่งข่อยหลายเด้ออย่าว่าดิ ขอใจไม่ได้ขอห้องได้ไหม <laughs> ฮ่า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  เจ็บมือเด้ เป็นประตูเหล็กเด้ เขาถิ่มเนาะโอ้ย เหลือใจเด้อเนาะสวัสดีครับมาวิน ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ คนหลายแท้ สวัสดีค่ะสวยแต่เช้าแท้ <laughs> ขอบคุณค่ะสวยตอนนี้แหละตอนทำงานนะหัวฟู เจ้าของน่ารักแท้ <laughs> กินแล้วกินข้าวแล้วขอบคุณพี่ใหม่ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ แวะมาเคาะจอยพี่หน่อยเร็ว มาวิน รอเข้างาน รอเข้างาน
น้ำเย็นยิ่งหนัก
สวัสดีค่ะทุกคนแวะมาเคาะจอให้หน่อย
หนาวมาก
น้ำเย็นเนาะ สวยแล้วค่ะ
แล้วน้ำในแก้วนี้ก็เย็นหิว หิวหวานไงก็เลยซื้อเลยน้ำแดงไม่ซื้อ ก็คื คืนนี้ถึงฝันแม่ก็ซื้อน้ำแดง เฮลบอยเดินเซเว่นมา แล้วก็ เทใส่ถุงมาใช่
ขายโซดา
มากินอยากกินน้ำหวานหวานน่ะ
บักน้อยๆสวัสดีค่ะ